ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ พระสงฆ์องค์เณรจุตนจุองค์ ขอเจริญพรกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้ กับผมอาตมาภาพ พระครูสังวรศรีราภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดทรายมูล ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มาพบปะกับคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันจันทร์ เป็นวันจันทร์ที่สิบ เดือนเจ็ดเหนือ แรมห้าค่ำ รายการนี้ชื่อว่ารายการมรดกธรรมกำเมือง เตเทศนาอยู่ที่วัดทรายมูล ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ส่งสัญญาณไปที่แม่ข่าย วัดปากทางเจริญ ผู้อำนวยการท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็ได้ ส่งไปตามกระแสอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีหลายๆสถานี ได้มีจิตเป็นกุศล ได้นำเอารายการนี้ไปออกอากาศให้กับพ่อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังอย่างสะดวกสบาย อยู่ที่บ้านที่จอง ต้องขอขอบคุณอนุโมทนา ต่อเจ้าของสถานีวิทยุทุกที่ทุกแห่ง เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ นำเอารายการนี้ไปออกอากาศให้กับพ่อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง ขอขอบคุณอนุโมทนา เจ้าของสถานีวิทยุ ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ตลอดถึงผู้ฟังด้วยก็เป็นบุญเป็นกุศล วันนี้ ได้มาก่อนเวลาหน่อยเนอะ วันนี้ ผู้อำนวยการเปิ้น มอบรายการมอบเวลาฮื้อแหมครึ่งชั่วโมง ปอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ช่วงนี้เป็นช่วง จะใกล้ถึงสงกรานต์ปีใหม่ สงกรานต์ปีใหม่เมือง ปีใหม่เมืองนี่เป็นฮ้องว่าปีนักชัด ปีนักชัด ใจเป่ายีเมาสีใสสง่าเม็ดสันเล้านี่นะ ปีที่จะผ่านไปนี้เป็นฮ้องว่าปีเสือ ปีเสือ เมื่อวันที่สิบห้า สิบหกนี้ก็จะเป็นปีเถาะละจะเป็นปีเถาะ สงกรานต์นักชัดปีใหม่เมืองปีเถาะก็จะมาถึง ปีเสือจะผ่านไปพวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปีใหม่สงกรานต์ ตามที่เราได้ยึดถือปฏิบัติกันมา ตั้งแต่เมินนานมาแล้ว วันที่สิบสามเป็นวันสังขารล่อง วันที่สิบสี่เป็นวันเน่านะความจริงเป็นวันเนานะ เฮาว่าเพี้ยนเพี้ยนกันไปเป็นวันเนา วันที่สิบห้าเป็นวันพญาวันนี่เป็นวันพญาวัน ดังนั้นพ่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหลายที่หลายแห่งก็ยังได้ยึดถือประเพณีนี้ อ่าเป็นประจำมา แต่ตาม โหร อ่าเปิ้นทำนายไว้ อ่าว่าเดี๋ยวนี้มันก็คาดเคลื่อนกันไป วันเวลาคาดเคลื่อนกันไป ในปฏิทินจึงบอกว่า วันที่สิบสี่เป็นสังขารล่องสิบห้าเป็นวันเนา สิบหกเป็นวันพญาวันเนี่ยมั้ง แต่ศรัทธาหลายท่านหลายคนหลายวัดหลายวาเคยทำมาตลอดคือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ยังได้ยึดถือตามประเพณีนั้นมาเช่นกัน ก็เราเอาละ อาจจะยึดถืออย่างใดก็ตามก็ถือว่าได้ยึดถือประเพณี อ่าปีใหม่เมืองของเรา วันที่สิบสามเป็นวันสังขารล่อง สังขารล่องหมายถึงสังขารล่วงนะบอกแต่ คำว่าล่องหมายถึงล่วง สังขารความเป็นอยู่ของเราเนี่ยนะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยที่ผ่านมา ถ้า อ่าสิ่งใดที่มันบ่ดีบ่งาม ก็ขอให้ได้ ลืมมันไป คือมันลืมมันไป ตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดี หมายถึงความบ่ประมาทมีการเตือนเฮาท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทเน้อ เมื่อมีการเมื่อ ปีใหม่จะมาถึงเนี่ยสังขารของเฮาจะล่วงไปเนี่ย สมัยก่อนนี้บ่มีปฏิทินเนี่ยบอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บ่มีปฏิทิน บ่มี การสื่อสารเหมือนปัจจุบัน ก็เลยมีการเอาปืนมายิงเอ่อหรือมีสิ่งใดๆที่เตือนกัน อาจจะได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันสังขารล่องไปแล้วเน้อ สังขารของของเฮาล่วงไปแล้วหนึ่งปีเน้อเนี่ยเป็นการเตือนกัน อย่างที่เปิ้นอย่างปัจจุบันเฮาได้ยินเสียง ปืนเปิ้นยิงขึ้นฟ้าพ่อง เป็นเสียงประทัด ประทบสะปวกอ่าเนี่ยอย่างใดก็มีนะ เป็นการเตือนหรอ เป็นการเตือนหมู่เฮาท่านทั้งหลายสืบสืบกันมานั่นน่ะที่เฮาได้ยินตั้งแต่หัวค่ำวันที่สิบสอง สิบสาม ได้ บางพ้องก็ทำด้วยความคึกคะนองอย่างใดก็มีแต่เป็นการเตือน เป็นสัญลักษณ์เตือนว่าเอออยู่สู่เขาทั้งหลายอย่าได้ปากันประมาทลาสาเนอ อ่าคือพยายามตั้งคุณงามความดีสุขภาพของเฮามีสุขภาพดีแข็งแรงก็พยายามรีบรีบ ทำคุณงามความดีมีการฮื้อตานรักษาศีลเมตตาภาวนาเนออย่างเนี้ย นี่เป็นการเตือนโล สังขารล่วง สังขารคือความเป็นอยู่ ของเฮาตึงวันนี้ถ้าสุขภาพดีก็พยายามทำคุณงามความดี ถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็รีบยุกยารักษาสุขภาพแข็งแรง อย่าได้ปากันประมาทลาสา วันที่สิบสี่เป็นวันเนา วันเนาก็คือวันว่างจากปีเก่าเพื่อจะรับปีใหม่นี่เป็นห้องวันเนาเป็นวันเตรียม จะทำบุญวัน ในเฉลิมฉลองวันขึ้นปีเถาะปีหน้าปีหน้าปีที่จะมาสิบห้าสิบหกเนี่ยเริ่มสิบห้าสิบหกเนี่ยจะเปลี่ยน นักชัดละจะเป็นปีเถาะ เมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่มาเฮาท่านทั้งหลายก็มีการเฉลิมฉลองโดยการทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม ตั้งอกตั้งใจทำคุณงามความดีต่อไป มีบางคนตั้งสัจจะอธิษฐานว่าโอ้ตั้งแต่ปีใหม่นี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะทำคุณงามความดี ขอ อายุก็แก่มาถึงวันถึงวัน สิ่งที่จะติดตามเฮาไปมันมีอย่างละมีแต่ผลบุญผลทานเท่าอั้น ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากน้อยเท่าใดก็บ่สามารถที่จะนำไปได้ คิดได้คิดได้เมื่อคิดได้อย่างนี้ก็พยายาม สะวางสิ่งต่างๆที่มันบ่ค่อยเป็นประโยชน์ พยายาม ใจทรัพย์ที่เฮามีอยู่เกิดเป็นอริยทรัพย์ สร้างคุณงามความดีมีการฮื้อตานรักษาศีลเมตตาภาวนา ข้าพเจ้าจะไปวันจะไปทำบุญทุกวันพระวันศีลบอกว่าหน้าแล้งบอกว่ากลางภาษา จะตั้งอกตั้งใจ ประพฤติประพฤติปฏิบัติ คือลูกหลานได้ ฮักได้ชอบ ได้เป็นที่น่าเคารพกราบไหว้ปูชาของลูกของหลานนี่ตั้งสัจจะอธิษฐาน วันขึ้นปีใหม่ เมื่อถึง วันขึ้นปีใหม่มาเฮาก็ได้มีการสะเกล้าดำหัว การสะเกล้าดำหัวนี่เป็นมาอย่างไรพระออกสถายญาติโยมทั้งหลาย อาตมาได้เกยเตเทศนาธรรมอานิสงส์ สงกรานต์ปีใหม่นี่นะ มันมีตอนหนึ่ง พญาปเสนทิโกศล ได้เข้าไป ตรัสถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าภันเตข้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางปีบางปี มีคนล้มหายตายจากกันไปบางปีมีไฟไหม้บ้านเมืองบางปีนี่คนบ่เป็นหยังก็ล้มหายตายจากกันไปเป็นที่น่า อาเวทนาเป็นที่น่าสังเกต เอ๊ะมันเป็นเพราะเหตุใด บ้านเมืองฮ้อนหายก็มี เฮาจะปากันอย่างใดดี พระพุทธองค์จึงตรัสว่าโอ้มันเป็นเพราะเฮาตั้งหลายบ่มีความเคารพบ่มีการทำบุญฮื้อทานบ่มีการ ทำคุณงามความดีจึงทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนวุ่นวาย เหตุนั้นเฮาท่านทั้งหลายเมื่อถึงวันขึ้นปีใหม่มาคือไปสะเกล้าดำหัวพระสงฆ์องค์เจ้า เออไปสะเกล้าดำหัวคนเฒ่าคนแก่ผู้มีพระคุณ เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้มีพระคุณ เพื่อฮือไปขอปอนจากพระสงฆ์องค์เจ้า ฮือไปขอปอนจากผู้มีพระคุณ ปิตามารดาปู่ย่าตายายที่เคยทำคุณงามความดีฮื้อเฮาไปแสดงออกซึ่งความกตัญญูฮู้คุณกตเวทีตอบแทนแต่พระคุณเขาเขาเจ้าเหล่านั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พญาปัสเสนทิโกศล ว่าฮือสู่เจ้าทั้งหลาย อยากจะฮือเพศภัยทั้งหลายทั้งปวง มัน เบาบางหรือบ่ฮือมันเกิด ก็ขอเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยไปสู่มาคารวะพระสงฆ์องค์เจ้า ไปสู่มาคารวะต่อผู้มีพระคุณ ไปขอปอนจากเขาเจ้าเหล่านั้น เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงจะบังบังเกิดกับท่านทั้งหลายนี่ ในพระธรรมเทศนาอานิสงส์ สงกรานต์ปีใหม่เพิ่นได้กล่าวไว้อย่างนั้น ดังนั้นจึงมีการสุมาคารวะ จึงมีการสะเกาดำหัว เอ่อแก่ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายแก่ปุปิตามารดาเฮาท่านทั้งหลายจึงได้ทำกัน อย่างเฮาทำกันเมื่อวานนี้ อย่าง คณะพระสงฆ์องค์เจ้า ปอออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้กระทำนี่เป็นการยึดถือประเพณีที่เฮาท่านทั้งหลายที่เปิ้นได้ทำมาตั้งแต่ เมื่อนานมา เฮาท่านทั้งหลายก็ได้สืบกันมา อย่างเมื่อวานนี้โอ้ศรัทธาทั้งหลายได้มากันเป็นแน่นเป็นหนาทั้งพระสงฆ์องค์เจ้า หลายจังหวัด หลายอำเภอ มาชุมนุมกันมาแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มากันมากหน้าหลายตา เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญู หูกุล กตเวทีตอบแทน บุญคุณที่เฮาท่านทั้งหลาย ได้ฟังน้ำเสียง ได้ฟังสาระคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสงฆ์องค์เจ้าได้นำมาถ่ายทอดคือกับปอออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ปอออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็บ่ละ เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ กำลังจิตกำลังใจมา เป็นแน่นเป็นหนาเมื่อวานนี้อาตมาก็ไปถึงประมาณเที่ยงปลาย ตอนเช้าก็ไปทำมีศาสนกิจ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนา ต่อเจ้า ของสถานีวิทยุทุกที่ทุกแห่ง ศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันแสดงออกซึ่งความสมัครสามัคคีกันดังกล่าว ปีใหม่ที่จะมาถึงก็ขอได้ตั้งอกตั้งใจสะเก้าดำหัว ไปขอศีลขอปอน จากพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์วัดเหนือวัดใต้ ก็ขอ ปอทำได้ก็ขอฮึกปากันทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ มีสิ่งของใดๆที่จะไปถวายเป็นเครื่องสังฆทานถวายทานพร้อมกับด้วยน้ำขมิ้นส้มป่อยไปสุมาคารวะ สิ่งใดที่ได้ทำไป ล่วงเกินกับ บุคคลเหล่านั้นจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ตาม ปิตามารดาปู่ย่าตายายไผก็ตาม ที่เคยมีพระคุณกับเฮา ขอปอนจากท่าน ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทางกายกรรม วจีกรรมด้วยกรรมปาก มโนกรรมในการกึดในใจก็ตาม กึดในทางที่บดีบางงามกับท่านแล้ว ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม ฮือกรรมทั้งหลายนั้นกาย อาสูญหายไป ก็ขอฮือได้ข้าพเจ้าตั้งแต่นี้ไปก็ขอฮือได้พ้นจากเคราะห์เกณฑ์เวรโทษเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม ที่จะมีมาตั้งหน้าก็ขอฮือ ปล่อยพ้นกับกายสลายกันไปด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มาสุมากาลวะอย่างนี้เป็นต้นปอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต้องขอขอบคุณอนุโมทนา เมื่อวานนี้ก็มีหลายท่านหลายคน ได้ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ได้ปูจากัณเทศมาตัว ที่ได้ปูจากัณเทศมาก็มี แม่บุญทวีตะออด นามเพอพระ ได้ปูจากัณเทศมา หนึ่งร้อยบาท แม่สายทอง ธัญแก้วบ้านห้วยการปูจากัณเทศมาหนึ่งร้อยบาท แม่เทียมจันทร์ บ้านเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ปูจากัณเทศมาแหมหนึ่งร้อยบาท แม่จิรพันธ์โมโป้ บ้านหนองบัวแม่ขัดจาน ปูจากัณเทศมาแหมหนึ่งร้อยบาทบอกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แม่ศรีวันสายวงศรนี่ก็ มาค่อยชัดเจนเพิ่นเขียนนี่นะ แม่ศรีวันสายวงศรหรือว่าอย่างไรเนี่ย ปูจากัณเทศ ค่าน้ำค่าไฟมาแหมหนึ่งร้อยบาท พ่อบุญธรรมแม่รัตนาสั่งคำฟั่น บ้านป่งหนองหมู่สาม ตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายแหมหนึ่งร้อยบาท แม่พัดจันทิพย์ วงพรมสาย วงพรมสาย เมื่อกี้ถ้าไอ้วงวงพงพรมสายกันฮะ แม่พัดจันทิพย์ วงพรมสายหนองยางลำปางอันนี้มาจากลำปางหนึ่งร้อยบาท แม่เรือนแก้วตะฟั่น บ้านป่งหนองเวียงป่าเป้า ถวายปูจากัณเทศมาแหมหนึ่งร้อยบาท นางสาวพันนิตราพรหมมินทร์พร้อมบุตรหลาน ปูจากัณเทศมาแหมสองร้อยบาท พ่อพ่อสรายุทธแม่ สายฝนจันกุณะ หนองผ้าขาวแหมหนึ่งร้อยบาทต้องขอขอบคุณอนุโมทนาด้วยเนอะ ที่ได้ปูจากัณเทศมา อาตมาได้ใช้เวลามาพอสมควรในช่วงแรก ช่วงนี้ ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาต่อศรัทธาที่ได้ รับฟังในเจ้านี้ ในช่วงที่สองจะได้นะ จะได้มาฟังพระธรรมเทศนา เรื่อง สุวรรณ ศิลาสา ช่วงนี้บางที่บางแห่งสถานีบางที่เพิ่นก็จะตัดสายไป ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาทุกเสียงทุกสายที่ได้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เปิดเครื่องรับฟังในเจ้านี้ช่วงนี้ จะขอพักสักกำหนึ่งแล้วก็มาปะกัน ในช่วงที่สอง ก็จะไปลืมเนอะพ่อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันที่สิบสามเสียงสังขารล่องสังขารล่วง สิบสี่เป็นวันเนาวันเตรียมวันว่างเปล่าจากวันปีเก่าจากจะต่อปีใหม่ เป็นวันเนาเป็นวันเตรียมเครื่องไทยทานข้าวปลาอาหาร วันที่สิบห้าเป็นวันเฉลิมฉลองขึ้นปีใหม่ ตั้งใจไปทำบุญด้วยตนเองถ้าไปได้ พยายามไปด้วยตนเองสะสางล้างส้วย ปีเก่าที่ทำมาอย่างบัดดีบางงาม คือละมันไปลืมมันไป ตั้งอกตั้งใจสมาทาน ศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะได้ทำคุณงามความดีเพื่อให้เป็นที่ฮักที่เคารพนับถือของลูกเต้าหลานเหลนปิ่นที่น่ากราบไหว้ปูจาของลูกของหลานต่อไป สำหรับเวลานี้ก็ขอพัก แล้วก็จะได้ปิกมาเทศเทศนาธรรมแบบพื้นเมืองเหนือ สุวรรณศิลาสาเป็นลำดับต่อไป